จุลกฐินเป็นกฐินที่ต้องอาศัยพลังสามัคคีของคนจำนวนมาก เพราะต้องรีบทำผ้ากฐินให้เสร็จภายในหนึ่งวัน โดยเริ่มตั้งแต่แปรรูปปุยฝ้ายให้กลายเป็นเส้นด้าย เพื่อนำไปทอและย้อม แม้ทุกวันนี้ผ้าทอส่วนใหญ่ที่ศรีดอนชัยจะใช้ด้ายสำเร็จจากโรงงาน แต่ความรู้เรื่องการทำผ้าฝ้ายธรรมชาติยังคงมีอยู่ ที่สำคัญคือ ผู้หญิงแทบทุกครัวเรือนยังทอผ้าเป็น ถือเป็นข้อได้เปรียบ เมื่อเทียบกับชุมชนที่ไม่มีการเก็บรักษาภูมิปัญญาการทอผ้า
แล้วคนที่ทอผ้าเป็นในบ้านศรีดอนชัยเนี่ยมีประมาณสักกี่คนตอนเนี้ยค่ะ
สามร้อยป่ายอ่ะเพราะว่า
ประมาณนี้เนาะ
เพราะว่าทุกหลังคาต้องต่อหูกเวลาจากว่างงาน
มันแล้วเป็นว่า
คืนนี้มันสิแล้วตอนไหนเนาะ
ก็ว่าที่แล้วกี่โมงบ่ฮู้เนาะ
อาจจะกี่โมงถึงเช้าบ่ค่ะถึงเช้าไหม
ก็ว่าตึงเจ้าพุ่นกะสี่ห้าโมงพุ่นบ่
นี้นี่คือแต่ละกี่เนี่ยต้องทอกี่เมตรคะ ก็ให้มันได้ห้าเมตร แต่ละเก้าห้าสี่สิบห้าต้องตัดตัดเอาไปเย็บ เย็บเสร็จแล้วถึงจะเอาไปแยกไขมันออกแล้วก็ถึงจะย้อม ย้อมแล้วก็ต้องย่างให้มันแห้งแล้วก็ถึงจะเอาไปรีดแล้วก็พรุ่งนี้พับแล้วก็ถวาย
ค่ะ
ข้าพเจ้าพิจารณาแล้วเห็นสมควรแก่ พระครูสุจินวรคุณ เจ้าอาวาสวัดท่าข้ามศรีดอนชัย ซึ่งเป็นผู้มีความสามารถที่จะกระทำกฐินภารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ หากภิกษุรูปใดเห็นว่าไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์ หากเห็นสมควรแล้วไซจงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิด
สาธุ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ไม่ไหวแล้ว
ง่วงนอน
ไม่เหลือง่วงนอน
ไอ้อะโมงแรงโมงแรงถึงกี่โมงวะ
เจ้าแรงก็มื้อเจ้า
มื้อเจ้ากี่โมงวะสี่โมง
สี่โมง
สี่สี่ดีใจนะ
ดีใจ
ดีใจอินบุญนะดิ
ชื่นใจค่ะ ภูมิใจ
ในงานบุญอย่างนี้เป็นโอกาสสำคัญที่ลูกหลานในชุมชนจะได้แต่งตัวกันเต็มยศได้อวดฝีมือการแสดงและอวดชุดสวยเด่นบนเวทีถือเป็นบทบาทที่แจ่มชัดอย่างหนึ่งของผ้าทอไทยลื้อในปัจจุบัน
กระแสของสื่อต่างๆครับเวลาเขาจะ มีงานอะไรครับเขาก็จะมีภาพของไทลื้ออะไรเงี้ยเด็กๆจะเห็นคงว่าสวยก็เลย <laughs> อยากจะใส่อะไรเงี้ยครับพอมีเทศกาลอะไรเด็กๆก็ชอบมาเช่าชุดไทลื้อมันอาจจะดูแบบว่า เวลาชุดไทลื้อใส่แล้วมันจะรัดๆเห็นรูปทรงอะไรสวยงามอะไรเนี่ยถ้าแบบว่างานแบบวัฒนธรรมจ๋าอะไรเงี้ยเราก็จะใช้ผ้าเก่าเลยแต่ว่าถ้ามันเป็นงานแบบว่าตอนกลางคืนอะไรมันต้องมีสีสันใช่ไหมครับเราก็จะใช้ผ้าใหม่
เด็กๆหลายคนเฝ้ามองนางฟ้อนรุ่นพี่ด้วยความชื่นชมค่ะ
พอเราพาเด็กไปแสดงที่อื่นเนี่ย บางทีเขาไม่ไม่ได้ดูตัวเองว่าสวยฮะบางทีแต่ว่าคนอื่นมาชมปุ๊บเขาก็เริ่มมีความ รู้สึกว่าเออชุดเราก็สวยนะอะไรเงี้ยครับ
เหมือนกับเราต้องชุบชีวิตให้ผ้าเนาะผ่าน เรื่องราวใหม่ๆคนรุ่นใหม่
คุณค่าของผ้าทอไทยลื้อเปลี่ยนไปตามยุคสมัย จากเคยทอใช้เองเปลี่ยนเป็นทอขายสร้างรายได้ จากเคยใช้ประจำเปลี่ยนเป็นใช้ตามวาระโอกาส เป็นการปรับตัวทางวัฒนธรรมเพื่อเก็บรักษาอัตลักษณ์ของไทยลื้อไว้ ถือเป็นโชคดี ที่คนในชุมชน รวมทั้งลูกหลานไทยลื้อมองเห็นคุณค่า และพร้อมจะเป็นแนวหน้าในการรักษามรดกทางวัฒนธรรมชิ้นนี้ คนไทยลื้ออยู่อาศัยเจ็ดจังหวัดในภาคเหนือค่ะ สัปดาห์ที่แล้วพันแสงรุ้งนำเสนอเรื่องราวของอัตลักษณ์และภาพรวมของไทยลื้อของประเทศไทยนะคะ สัปดาห์นี้ได้รับรู้เรื่องราวอัตลักษณ์ที่สำคัญยิ่งก็คือเรื่องผ้าทอไทยลื้อเฉพาะที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ตอนนี้เรากำลังรวบรวมและเตรียมนำเสนอเรื่องราวของไทยลื้อจังหวัดน่านจะออกอากาศเมื่อไหร่ต้องรอติดตามชมพบกับพันแสงรุ้งใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ